ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ คนกากบาทกลางฝ่ามือ ทำบุญด้วยการถวายสองสิ่งนี้ เพื่อชีวิตที่ราบรื่น มั่งมีเงินทอง เหลือกินเหลือใช้ตลอดทั้งปี ให้ถวายสองสิ่งนี้ เพื่อชีวิตที่เป็นมงคล การงานราบรื่น การเงินคล่องตัว เหลือกินเหลือใช้ตลอดปีค่ะ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่านคะ ถ้าตอนนี้ชีวิตของท่านกำลังตกต่ำ ย่ำแย่อยู่ ขอให้ท่านนั้นที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ รีบทำสิ่งต่อไปนี้ แล้วท่านจะกลายเป็นคนที่มีบุญญาธิการ มีเงินมีทอง กลายเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งท่านทำสิ่งต่อไปนี้ ก็จะทำให้บุญบารมีที่ท่านเคยสร้างสมมาตั้งแต่อดีตชาติ ปรากฏผลให้ท่านมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภ และประสบผลสำเร็จในชีวิตค่ะ และวินาทีนี้เราได้นำเรื่องของคนกากบาทกลางฝ่ามือ ทำบุญด้วยการถวายสองสิ่งนี้มาให้ท่านได้รับฟังและนำไปปฏิบัติ รับรองว่าท่านจะได้โชคแน่นอนค่ะ คนกากบาทกลางฝ่ามือ ทำบุญด้วยการถวายสองสิ่งนี้เพื่อชีวิตที่ราบรื่น มั่งมีเงินทอง เหลือกินเหลือใช้ตลอดทั้งปี ให้ถวายสองสิ่งนี้เพื่อชีวิตที่เป็นมงคล การงานราบรื่น การเงินคล่องตัว เหลือกิน เหลือใช้ตลอดทั้งปีค่ะ หนึ่ง คนกากบาทกลางฝ่ามือ ทำบุญถวายน้ำ การถวายน้ำเป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก ถึงขนาดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ทำ ขาดอาหารเจ็ดวันตาย แต่ถ้าเราขาดน้ำเพียงสามวัน เราก็ตายแล้ว ดังนั้น น้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญมากต่ออัตภาพความเป็นมนุษย์ ด้วยเหตุผลนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงให้ความสำคัญกับการทำบุญถวายน้ำแด่พระภิกษุสงฆ์มาก การถวายน้ำดื่มน้ำใช้ ไว้ใช้ในพระพุทธศาสนาถือเป็นบุญที่มีอานิสงส์มากค่ะ เพราะถ้าไม่ใช่บุญใหญ่หรือเป็นบุญที่มีความสำคัญแล้วทำไมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงแนะนำให้ทำอีกทั้งบุญจากการถวายน้ำแด่พระภิกษุนี้ยังช่วยพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ไปเกิดเป็นเปรตให้พ้นทุกข์อีกด้วยดังนั้นให้เราปลื้มปิติเถิดที่จะได้ทำบุญค่าน้ำถวายน้ำฉันถวายน้ำใช้ให้กับวัด เพื่อการถวายน้ำเท่ากับเราต่อชีวิตให้พระต่อชีวิตให้สามเณรซึ่งเท่ากับต่อชีวิตให้พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ท่านผู้ฟังคะไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อว่าการถวายน้ำให้แก่พระภิกษุสงฆ์นั้นรวมถึงการถวายน้ำหน้าพระพุทธรูปในบ้านก็ทำได้ทำให้เราได้สร้างบุญกุศลไม่น้อยยิ่งหากได้ทำบุญบริจาคน้ำดื่มให้แก่ผู้ที่ขาดแคลนยากไร้ยิ่งได้กุศลแรงกล้าและวันนี้เราขอแนะนำการถวายน้ำดื่มและเรื่องราวน่ารู้มาให้ทุกท่านได้รับฟังค่ะ หากจะสังเกตเห็นว่าทำบุญใส่บาตรหรือสังฆทานนั้นจะต้องมีน้ำดื่มอยู่เสมอค่ะเรื่องนี้มีที่มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลและยังมีความเชื่อที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเช่นเคยมีเรื่องเล่าว่าหญิงนางหนึ่งได้ถวายน้ำที่สะอาดแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อให้คลายความกระหายโดยท่านก็ได้อนุโมทนาและให้พรแก่นางว่าให้ชีวิตมีแต่ความสุขสงบร่มเย็นประดุจน้ำที่เย็นที่ถวายให้และเมื่อนางนั้นตายไปก็ไปเกิดเป็นนางฟ้าอยู่ในปราสาทหินหรือวิมานที่มีน้ำล้อมรอบนอกจากนี้ในหนังสือสวดมนต์หรือหนังสือธรรมะยังมีบทสวดถวายน้ำโดยเชื่อกันว่าการถวายน้ำหน้าพระพุทธรูปทุกเช้าจะช่วยให้จิตใจเราเป็นสมาธิมีความสงบสุขเริ่มต้นวันใหม่อย่างเป็นมงคลมีสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ผ่านพ้นอุปสรรคได้เกิดเป็นบุญกุศลทำให้ชีวิตมีความสุขนั่นเองค่ะ คนกากบาทกลางฝ่ามือ บุญกุศลของการถวายน้ำดื่มมีดังนี้นะคะ หนึ่ง มีจิตใจใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมือนดังน้ำบริสุทธิ์ ปราศจากความกระหาย สอง ชีวิตมีแต่ความราบรื่น เหมือนน้ำที่ไหลรื่น สาม มีพละกำลัง อายุยืน คล่องแคล่วว่องไว สี่ มีชื่อเสียง มีบริวารมาก ห้า เงินทองไหลมาเทมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ หก มีผิวพรรณผ่องใส เจ็ด มีสติปัญญาดี มีความสุข สอง คนกากบาทกลางฝ่ามือ ถวายข้าวสารนะคะ การทำบุญข้าวสารหนึ่งถุง ได้บุญอะไรบ้าง ตามความเชื่อของคนไทย เมื่อเราทำบุญด้วยสิ่งไหน เราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมา เช่น อยากกินอะไรชาติหน้า ก็ให้เอาสิ่งนั้นไปทำบุญ ตั้งแต่ชาตินี้ ท่านผู้ฟังคะ จริงๆแล้วยังมีความหมายอื่นที่เรานึกไม่ถึงซ่อนอยู่ มาติดตามรับฟังกันค่ะ ตักบาตรข้าวสาร ทำบุญด้วยข้าวสาร ทำให้มีกินมีใช้ไม่หิวโซ ไม่อดอยาก ใช้หนี้กรรมให้เจ้ากรรมนายเวร ให้ใครที่รู้สึกว่าโดนรังแก รังควานอยู่ ให้รีบไปทำบุญด้วยข้าวสารทันทีนะคะ มีความเชื่อกันว่าข้าวสารหนึ่งเม็ดได้อานิสงส์คืนมาหลายเท่านัก ดังนั้นการทำบุญข้าวสารจึงใช้หนี้กรรมได้ไว แถมยังช่วยเรื่องการเงินที่เคยฝืดเคืองให้กลับมาคล่องตัวอีกด้วยค่ะ การทำบุญด้วยข้าวสารทำได้หลายวิธี เช่น ทำบุญข้าวสารด้วยการถวายสังฆทาน เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิตหมดเคราะห์หมดโศก ทำให้สิ่งใดที่ราบรื่นไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา รวมทั้งมีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ขัดสน การทำบุญด้วยข้าวสาร ด้วยการนำมาทำบุญทำทาน เป็นการรู้จักเสียสละของตนเอง และแบ่งปันให้กับผู้อื่น ซึ่งผลบุญจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องมีจิตใจที่ยินดีในการทำบุญให้ทานด้วย อันนี้คือการได้บุญแล้ว ไม่มานั่งคิดเสียดาย ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา หรือให้ทานแด่ผู้ยากไร้ เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจอันไม่ยึดติด ไม่มีความโลภ ผลบุญจึงจะหนุนนำให้มีแต่ความราบรื่น ยามมีเรื่องติดขัดก็จะมีผู้คนมาช่วยเหลือค้ำจุนค่ะ การทำบุญข้าวสารด้วยการนำข้าวสารนั้นไปทำบุญให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์ หรือโดยทางอื่น ก็จะส่งผลให้เนื้อคู่ดูดี ดวงชะตาแข็งแกร่ง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน และจะได้แต่เพื่อนที่ดีในชาตินี้ค่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านวันนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ตรัสว่าเชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทิน สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้น เพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบันขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ